ยันต์จิ้งจกปี้และคาถาปลุกยันต์ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าอยากจะมาสักยันต์หรือว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ ท่านสามารถติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรนะครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นหัวข้อเรื่อง ยันต์จิ้งจกปี้และคาถาปลุกยันต์ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ ว่ายันต์จิ้งจกปี้ เป็นยันที่ มีความ เด่นในเรื่องของมหาเสน่ห์มหานิยมเป็นอย่างมาก นะครับท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมยันต์จิ้งจกปี้เนี่ยถึงเด่นในเรื่องของมหาเสน่ห์ทั้งที่จิ้งจกเนี่ย ไม่เขาเรียกว่าดูแล้วมันไม่น่าจะมีเสน่ห์ตรงไหนถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนเนี่ยเขามองว่าจิ้งจกเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่อยู่เขาเรียกว่าปรับตัวนะมันปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมต่างๆได้นะครับ แล้วมันก็อำพรางตัวถึงมันจะไม่ได้เปลี่ยนสีแบบจิ้งจกไม่ได้เปลี่ยนสีแบบกิ้งก่า แต่ว่า มันอำพรางตัว เนาะมันก็คือ ลอดไปอยู่ในรูลอดไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้คือเขาเรียกว่า มันค่อนข้างที่จะ ปรับตัวได้ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยว่าจิ้งจกเนี่ยจึงเป็นสายเสน่ห์นะครับคราวนี้ ยังมีความเชื่อว่าจิ้งจกที่ หางเนี่ยแตกเป็นสองแง่งเขาบอกว่าหรือว่าจิ้งจกสองหางเนี่ย เป็นเรื่องของโชคลาภด้วยซ้ำไปมีหลายๆคน ที่เวลาเขาเจอจิ้งจกที่แบบว่า หางมันงอกนะในสายจิ้งจกนี่มีหมดนะจิ้งจกหางด้วนจิ้งจกสองหางอะไรแบบนี้นะเขาก็เอามาเป็นเครื่องรางของขลัง นะแต่ว่า ไอ้จิ้งจกหางด้วนไม่ได้เอามาเป็นเครื่องรางนะแต่ว่าหมายถึงว่ามีประเภทยันต่างๆคราวนี้ยันในสายจิ้งจกเนี่ยเป็นสายที่ต้องบอกว่าสายหลวงปู่นายใช่ไหมวัดบ้านแจ้งอยุธยาเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากในยันจิ้งจก นะอย่างสายพ่อรอดนะบางกะปิก็จิ้งจกดำนะอะไรแบบนี้ใช่ไหม คราวนี้ ก็ต้องบอกว่า ในยุคสมัยนี้เอง ยันต์จิ้งจกเนี่ยคณาจารย์เกือบทุกสำนักเนี่ยก็จะมีการสักยันต์จิ้งจก คราวนี้คนจะสักยันต์จิ้งจกเนี่ยก็จึงเป็นคนที่เราต้องรู้หลักการก่อนว่า ยันต์จิ้งจกเนี่ยมีกุศโลบายซ่อนอยู่ในนั้นหมายถึง จะร้อนจะหนาวจะเย็น ก็จะต้องปรับตัวให้ได้อยู่ให้ได้ หลักการนี้คือเวลาเราไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะต้องปรับตัวให้ได้กับสภาพแวดล้อมนั้นๆจิ้งจกมีลักษณะคือขามีความเหนียวใช่ไหมจิ้งจกตุ๊กแกอะไรแบบนี้ใช่ไหมมีขามีความเหนียวหมายถึงว่าอะไรทำอะไรให้เหนียวแน่นนะให้ปรับตัวให้ได้ให้เหนียวแน่น เสร็จแล้วจิ้งจกนี่นะมันจะอยู่ตามรูตามหลืบบางทีกลางวันจะไม่ค่อยเจอมันจะมาเจอตอนช่วงเย็นๆมืดๆโพเพโพเพใช่ไหม เขาบอกว่า จิ้งจกนี่เขาจะมีเวลาทำงานด้วยนะ ก็จะมีเวลาไปทำงานออกมาทำงานของเขาบางตัวเนี่ยกลางคืนไปที่หนึ่งกลางวันไปที่หนึ่งแบบนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่บ้านมีจิ้งจกเนี่ยเราสังเกตดีๆนะเขาก็บอกว่า คนเราเนี่ยถ้ารู้จักปรับตัวแบบจิ้งจก หรือทำอะไรเอาจริงเอาจัง นะ มีจิตใจที่ เฝ้ารอคอยจิ้งจกนี่เขาจะเกาะกำแพงเขาจะเฝ้ารอคอยแมลงชะตาขาดที่เข้ามาในรัศมีเป็นผู้ล่านะ ก็มีกุศโลบายสอนอยู่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ เกาะให้นานทำให้จริงหมายถึงว่าทำอะไรอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคนที่ทำอะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโบราณบอกว่าอะไร เป็นคนที่หล่อแหละถูกไหม นะก็ในยันเนี้ยก็มีกุศโลบายสอนอยู่ในนี้ นะครับคราวนี้คนสักยันต์จิ้งจกเนี่ยนะอาจารย์จะบอกว่าในสายวิชาของอาจารย์นะคนที่เกิดวันเสาร์คนที่เกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันเสาร์กับพุธกลางคืน แล้วก็คนที่เกิดใน ถ้า ราศีก็ราศีมังกรหรือว่าเดือนมกรา นะมกรากับกุมภาเนี่ยคือคนที่สักแล้วดี นะ แล้วก็ ปีนักษัตริย์ก็จะเป็นปี มะโลมะเสง นะก็คืองูใหญ่งูเล็กเนี่ยก็จะสักดี นะนี่คือไอ้นักกษัตริย์ นะแต่ว่าถามว่าอันอื่นๆสักได้ไหม มันก็สักได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีข้อห้ามเพราะว่าเป็นยันกลางๆที่ทุกคนสักได้ นะครับแต่ในสายของอาจารย์นะก็คือจะเป็นแบบนี้ และจิ้งจกมันมีหลายตัวมีจิ้งจกคาบถุงเงินคาบถุงทองอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ คาถานะครับ คาถาในการที่จะภาวนายันจิ้งจกเนี่ยนะสำหรับคนที่ สักยันจิ้งจก ก่อนจะไปพูดถึงคาถามันจะมีเรื่องหนึ่ง คนเล่นยันจิ้งจกเนี่ยต้องจำไว้ว่าเราจะไปฆ่าจิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยไม่ได้ นะห้ามไปฆ่าจิ้งจกตุ๊กแกรวมทั้งจริงและคนสักจระเข้ด้วย ก็ห้ามไปฆ่าจิ้งจกตุ๊กแก นะ คราวนี้ห้ามแบบตั้งใจฆ่า เขาห้ามเพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันมีลักษณะเดียวกัน แล้วก็คนสักยันต์จิ้งจกเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ฆ่าแต่ก็เลี้ยงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เกินไปแต่ว่าคนเล่นวิชาจิ้งจกเนี่ยบางคนเนี่ยนะอาจารย์อันนี้อาจารย์จะเล่าให้ฟังนะ ลุงของอาจารย์เองเนี่ยคืออาแปะเท้งเนี่ยเวลาแกกินข้าว นะแกกินข้าวเนี่ย เวลาแกท่องคาถาจิ้งจก ปุ๊บ เชื่อไหมฮะว่าจิ้งจกเนี่ย มันจะออกมาเลย มันจะออกจากรูของมันมาเลยแกกินข้าวนะแล้วแกก็ภาวนาคาถาแล้วแกก็ อย่างเงี้ยเหมือนจิ้งจกร้องทักอ่ะ ปรากฏว่าจิ้งจกมันก็จะออกจากรูมันมาเลยนะแล้วแปะเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไร ดีดเม็ดข้าวอ่ะถุยออกมาสักเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ให้มันก็เหมือนเลี้ยงอ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคนเล่นจิ้งจกเหมือนกันหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราไปเห็นจิ้งจกอยู่บนเพดานเนี่ยนะอันนี้แต่ว่าอย่าไปทำขณะมีผู้หญิงอยู่นะเขาจะกลัวนะครับ เราก็ภาวนาถ้าจิ้งจกมันวิ่งมาหาหรือเข้ามาใกล้เราโดยที่มันไม่หนีอ่ะแสดงว่าคนแสดงว่าเราเล่นจิ้งจกขึ้น เอาง่ายๆนะนี่คือหลักการต่อมานะครับอาจารย์จะบอกอย่างหนึ่ง หลายๆคนสักยันต์มหาเสน่ห์หรือว่าสักจิ้งจกเนี่ยนะก็คือเรามุ่งว่าแหมฉันต้องการมีเสน่ห์แต่ว่าหลายๆคนคือมาตายตรงที่ว่าอะไรวะไม่กล้าจีบนะไม่กล้าจีบต่อให้คุณมีของวิเศษสักยันต์ ม้าเสพนางนะหรือว่าสักยันต์ไอ เป๋อไอ้ง่างอะไรเงี้ยไอ้ง่างไอ้เป๋ออะไรเงี้ยโอ้โหมันก็ไร้ประโยชน์นะครับบางคนสักเพชรยาธรสักอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ทางมหาเสน่ห์มากมาย แต่มันมาจบตรงที่ว่าเราเองเป็นคนที่ไม่กล้าจีบนะพอไม่กล้าจีบปุ๊บมันก็ไร้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเอง เราลงยันมหาเสน่ห์ลงยันจิ้งจกจิ้งจกบอกแล้วว่า เราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ให้เข้ากับบรรยากาศเพราะฉะนั้นเองคือกาลเทศะเวลาเราไปจีบผู้หญิงก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็รู้จักนะครับเกาะติดเหมือนที่จิ้งจกเนี่ยมันเกาะกำแพงนะเราเองก็ต้องหมั่นจีบนะครับนะหมั่นจีบหมั่นพูดคุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนไม่มีปัญหา แต่ขอให้เราเนี่ยกล้าจีบ เมื่อเรากล้าจีบเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็จะดำเนินการไป พอเราใช้เวทมนต์คาถาเล่นพระคาถานะยันจิ้งจกมหาเสน่ห์เนี่ย เขาจะไม่รู้หรอกครับว่า เราเนี่ยเผลอไปอยู่ในใจเขาเมื่อไหร่ นะครับผู้หญิงเขาจะไม่รู้หรอกครับหรือว่าผู้ชายเขาจะไม่รู้หรอกครับมารู้ตัวอีกทีนึง ก็เมื่อเราเข้าไปอยู่ในใจเขาแล้วเรียบร้อยวันไหนไม่เจอหน้าเขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราหายไปไหนภาวะพะวง นะครับยันต์จิ้งจกคนที่เล่นจะต้องหมั่นเพียรภาวนาว่าคาถา นะครับมันเพียรภาวนาว่าคาถาส่วนยันมหาเสน่ห์ทั้งปวงอย่างที่อาจารย์พูด ว่าเราเองเนี่ยก็จะต้องกล้าเข้าไปจีบกล้าเข้าไปคุย ยันต์จิ้งจก นะอย่างยันในพระคาถาเนี้ยที่อาจารย์จะกำลังจะบอกท่านผู้ชมเนี่ยเป็นจิ้งจกปี้นะเป็นจิ้งจกปี้หรือว่าบางคนก็เรียกจิ้งจกทับจึงเป็นจิ้งจกสายมหาเสน่ห์สายการหลับนอนมีเพศสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย นะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้วิชาเนี่ยเราก็จะต้องกล้าจีบแล้วก็รู้จักกาลเทศะด้วยนะครับแล้วก็แนะนำอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปพูดเรื่องของคาถาคนที่จะเล่นวิชาเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าครับว่ากฎข้อห้ามของครูบาอาจารย์ท่านห้ามว่าอะไร ไม่มีครูบาอาจารย์ท่านไหนนะครับส่งเสริมให้เราไปตกนรกนะศีลเนี่ยคือตัวสำคัญนะครับแล้วก็เวลาเราทำอะไรเนี่ยจะต้องยึดคำครูบาอาจารย์ท่านไว้กฎข้อห้ามที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนเนี่ยจะต้องยึดเอาไว้ อ้าวพระคาถานะครับมีดังนี้เราท่องนะโม3จบก่อนแล้วก็ภาวนาคาถาว่าจิเจรุนิ จิเจรุนินะอันนี้ก็คือคาถาบทสั้นนะครับ หรืออย่างบางคนเขาจะใช้จุจุเจาะเจาะ จุจุเจาะเจาะอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับนี่คือคาถาจิ้งจกบทสั้น แต่ถ้าเกิดว่าใช้คาถาบทยาว จิ้งจกคาถาบทยาวนะ คาถาจิ้งจกบทยาวเนี่ยจะท่องว่า แต่ละสายไม่เหมือนกันนะอันนี้คืออาจารย์จะบอกคาถากลางๆอะอิอะมะ อะมะอะอิ อะหังอะมะ สวาหะ นะมะพะทะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพระคาถาท่องว่า อะอิอะมะ อะมะอะอิ อะหังอะมะ สวาหะ นะมะพะทะ นี่ก็คือคาถา ทั้งบทสั้นและบทยาวคาถาบทสั้นเอาไว้เวลาจวนตัวนะครับไปอยู่นอกบ้านต้องการใช้ด่วนคาถาบทยาวเหมือนที่อาจารย์ได้เล่าไปในหลายครั้งท่องก่อนออกจากบ้านนะครับ คาถาทั้งปวงนะครับอาจารย์เคยแนะนำไปในหลายคลิปว่า ถ้าเวลาเราจะฝึกท่องนะครับอาจารย์แนะนำให้เขียนใส่สมุดนะครับเขียนใส่สมุดแล้วก็ ยกครู กับพระพุทธก่อนนะครับก็คือเขียนใส่สมุดแล้วก็ดอกไม้ธูป5เทียน5นะครับแล้วก็มีดอกบัว5ดอกนะครับ แล้วก็วางหนังสือเนี่ย นะครับต่อหน้าพระพุทธแล้วเราก็ อธิษฐานบอกกล่าวว่าข้าพเจ้าขอบอกกล่าวครูบาอาจารย์อย่างเนี้ยเรานึกอะไรไม่ออกก็บอกว่าข้าพเจ้าขอบอกกล่าวครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าฝึกพระคาถาท่องพระคาถาเนี่ยขอให้เข้มขลัง เราก็อธิษฐานไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ เขียนใส่สมุดอะไรให้เรียบร้อยเราก็หัดท่องทุกๆวันนะครับ การที่เราหัดท่องเนี่ยมันจะมีเรื่องของสมาธิฝึกสมาธิฝึกจิตไปหายใจเข้าหายใจออกภาวนาเป็นพระคาถา นะครับฝึกไปเรื่อยๆ การหายใจเข้าออกเนี่ยมันจะมีเรื่องของคาบลมคาบคาถาจริงๆแล้วอย่างเราภาวนาว่าจิเจรุนิจิเจรุนิคือจบหนึ่งรอบเนี่ยก็คือหนึ่งคาบ นะ จบหนึ่งจบเนี่ยนะหรืออย่างบางคนเขาเรียกว่าหนึ่งคาบลมหนึ่งคาบลมหมายถึงว่า สุดลมหายใจเลยจิเจรุนิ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 หายใจเข้าเฮือกหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งคาบลมหายใจ นะหนึ่งคาบหนึ่งคาบลมหายใจเป็นแบบนี้ นะครับเมื่อจิตเราบังเกิดเป็นสมาธิเนี่ยมันก็จะเข้มขังขึ้นมานะครับนี่คือการหลักการใช้พระคาถา พอเราทำแบบนี้ปุ๊บฝึกท่องแล้วเราก็ทดสอบทดลอง เนี่ยทดสอบทดลองคืออะไร เวลาจะไปเจอผู้หญิงจะเจอผู้ชายที่เราหมายปอง หัดท่องพระคาถา นะและที่สำคัญครับจิ้งจกก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปจิ้งจกคือการปรับตัว เราไปคุยกับใครเราไม่ว่าจะที่ทำงานหรือจะเพื่อนร่วมงานหรือว่าจีบผู้หญิงก็แล้วแต่เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ไม่ใช่ไปทำตัวเป็นคนขวางโลกนะครับยั่วยวนกวนประสาทแบบนี้มันก็ไม่บังเกิดผล นะยันจิ้งจกจะต้องอะไรตามน้ำนะครับเราต้องรู้จักตามน้ำต้องรู้จักปรับตัวนะครับมันถึงจะปรับร้ายกลายดีโอเคไหมถ้าที่อาจารย์สอนนะ เพราะฉะนั้นเองนะได้เล่าไปในหลายๆครั้งส่วนใครอยากรู้สิ่งใดประการใดก็ส่งคำถามเข้ามา แล้วก็ฝากไว้นะครับฝากช่องทางการติดต่ออาจารย์นะครับฝากเข้าไปกด Subscribe เอาไว้แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามแฟนเพจเอาไว้ด้วยส่วนท่านที่อยากจะสักยันต์กับอาจารย์นะครับสักยันต์กับอาจารย์ก็ 1,000 บาทนะถ้าเกิดว่าให้อาจารย์เลือกให้เนี่ยสวยและดีแล้วก็ถูกนะครับแต่ถ้าเลือกเองราคาก็ตามจริงนะครับราคาขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับตามจริง นะครับสักน้ำมันสำนักนี้ก็เหมือนกันเริ่มต้น 1,000 บาทเช่นกันนะครับ สำนักอาจารย์อยู่บางซื่อนะครับเดินทางมาไม่ยากครับหมายถึงสถานีรถไฟใต้ดินบางซื่อหรือว่ารถไฟฟ้าเตาปูนก็ได้หรือว่ารถไฟรางก็ได้นะครับลงสถานีบางซื่อเลยนะครับแล้วก็โทรติดต่อมาที่เบอร์ทางด้านหน้าเนี่ยครับนี่ก็เป็นช่องทางในการที่จะติดต่ออาจารย์นะครับสุดท้ายนี้นะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับจะทำการสิ่งใดก็จงเจริญจงรุ่งเรืองทุกประการ สวัสดีครับ